BaNANA Top 10 คลิปนี้ขอเสนอ 5 โน้ตบุ๊กลดราคาสุดคุ้ม ขุมกำลัง AMD ราคาและสินค้าในคลิปนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ด้วยการที่ร้าน BaNANA ของเราครับ มีโปรโมชั่นลดราคาสินค้าดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเอ่ย gadget เอ่ย gaming gear เอ่ยก็ลดกันแบบตัดสินใจซื้อกันได้ง่ายๆ ล่าสุดครับก็ถึงคิวของโน้ตบุ๊กจากขุมกำลัง AMD Ryzen ที่ทาง BaNANA ก็จัดโปรลดมาให้กันแบบไม่ซื้อไม่ได้แล้วทั้งราคาที่ลดลงอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว บวกกับโค้ดส่วนลดครับที่ลด on top ไปได้อีก และยังแถมหูฟังจากแบรนด์ Razer ให้อีก 1 ตัว ถือว่าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กดีๆ ไว้ใช้งานสักเครื่องหนึ่ง ต้องห้ามพลาดกับโปรโมชั่นนี้เป็นอันขาด ดังนั้นเมื่อ AMD ลดราคากันแบบนี้ BaNANA Top 10 เลยขออาสาจัด list โน้ตบุ๊ก AMD ลดราคาโดนๆน่าจัด แต่จะมีรุ่นไหนถูกใจบ้าง อันนี้ต้องไปดูเองนะครับ Microsoft Surface Laptop 4 เปิดโน้ตบุ๊กตัวแรกของ list นี้ด้วยโน้ตบุ๊กระดับท็อปที่ไว้ใจได้ทั้งเรื่องดีไซน์และประสิทธิภาพกับ Microsoft Surface Laptop 4 เพราะนี่คือตัวแทนของความงดงาม และความแรงในเครื่องเดียว ด้านความงามก็มากับดีไซน์สุดพรีเมียม วัสดุเป็นโลหะแข็งแรงที่มีความเบา พกพาสะดวก ส่วนตัวคีย์บอร์ดก็ใช้ผ้า Alcantara หุ้มไว้ครับทำให้ดูงดงาม เวลาพิมพ์เนี่ยก็นุ่มนิ่มสบายมือ ส่วนความแรงก็หมดห่วง เพราะเร็วกว่าที่เคยถึง 70% กับ CPU AMD Ryzen 5 พร้อมแรม 8 GB และฮาร์ดดิสก์แบบ SSD 256 GB บวกกับการ์ดจอทรงพลังอย่าง AMD Radeon Graphics ดังนั้นก็สามารถทำงานได้หนัก ๆ ได้อย่างไม่มีปัญหา นอกจากความแรงและความสวยงามแล้วเนี่ย จุดเด่นอื่น ๆ ก็มีให้ใช้งานอีกเยอะแยะเลยครับ อย่างใครที่กำลัง work from home ต้องประชุมทั้งวี่ทั้งวัน โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็มาพร้อมกับเว็บแคมที่มีความละเอียด 720p พร้อมกับไมโครโฟนและลำโพง Dolby Atmos ที่ออกแบบเพื่อการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแบตเตอรี่นั้นสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 19 ชั่วโมงเลยทีเดียว ดังนั้นใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่ครบเครื่องทุกอย่าง ก็จัดโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปได้เลย และขอกระซิบเบาๆว่าเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยสามารถลดราคาเพิ่มได้อีกถึง 1,500 บาทเลยทีเดียว คุ้มสุดๆ Microsoft Surface Laptop 4 จอ 13.5 นิ้ว ราคา 37,490 บาท HP VICTUS มาที่โน้ตบุ๊กตัวต่อไปครับ ขอยกโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย HP มาแนะนำกันหน่อยกับ HP Notebook Gaming VICTUS ที่มีทุกอย่างที่เกมเมอร์อย่างเราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลแบบ IPS ที่มีอัตรา refresh rate สูงสุดถึง 144 Hz พร้อมกับความละเอียดระดับ Full HD ไปจนถึงคีย์บอร์ดที่เล่นเกมได้อย่างดี ไม่แพ้คีย์บอร์ดแบบ gaming เลยทีเดียว เรื่องการเล่นเกมก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องสงสัยครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเล่นเกมกราฟิกแบบสูงๆ ได้แบบสบายๆ และยังไหลลื่นอีกด้วย เพราะใช้ CPU AMD Ryzen 5 5600H พร้อมแรม 8 GB บวกกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1650 ที่ถึงแม้จะไม่ใช่ตระกูล 30 ซีรีส์แต่ก็ยังยืนยันนอนยันว่าเล่นเกมได้ลื่นแน่นอนครับ จะ GTA PUBG FIFA ก็เล่นไปเถอะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ใครที่จะเอาไป stream เกมที่ต้องต่ออุปกรณ์เพิ่มมากมายแค่ไหน ก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะพอร์ตก็ให้มาเยอะจนแทบใช้ไม่หมดกันเลยทีเดียว ทั้ง USB-A 3.2 3 พอร์ต USB-C 3.2 1 พอร์ต รวมถึงช่อง HDMI LAN Micro SD ก็ให้มาแบบไม่ขาด ส่วนจะเอาไปทำงานตัดต่อทำกราฟิกก็ทำได้แบบเต็มตาครับ สีตรงไม่มีเพี้ยน ด้วยหน้าจอ 16.1 นิ้ว พร้อมค่า sRGB แบบ 100%เรียกได้ว่ารองรับทั้งการทำงานและการเล่นเกม ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ครบเครื่องน่าจัดอีกตัวหนึ่งเลยแหละ HP VICTUS AMD Ryzen 5 ราคา 29,990 บาท Acer Notebook Swift X โน้ตบุ๊กตัวต่อมาครับโน้ตบุ๊กสายบางเบา เน้นพกพาไปทำงานนอกบ้านแบบชิลๆกับ Acer Notebook Swift X ที่ออกแบบได้เบาและบางมากๆ ด้วยน้ำหนักเพียง 1.39 กิโลกรัม และหนาเพียง 17.9 มิลลิเมตร แต่ให้ความเบาและความบางขนาดนี้ เรื่องความทนทานก็สบายใจได้ เพราะใช้วัสดุโลหะที่แข็งแรง และออกแบบได้สวยงาม เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ส่วนเรื่องการทำงานก็หมดห่วงครับ ด้วย CPU AMD Ryzen 5 5500U RAM 8 GB LPDDR4X Hard Disk SSD 512 GB พร้อมกับการ์ดจอระดับโน้ตบุ๊ก gaming อย่าง NVIDIA GeForce GTX 1650 และมีฟีเจอร์เด่นๆ อย่าง Wake on Voice DTS Audio Acer True Harmony และ Acer Purify Voice พร้อมกับการลดเสียงรบกวนด้วย AI จะเป็นประสบการณ์การใช้งานอัจฉริยะที่ไม่ได้แค่ฟังดูดีอย่างเดียวนะครับ แต่ยังใช้งานได้จริง ด้วยสเปคนี้ที่ครอบคลุมการทำงานได้ทุกประเภท ส่วนด้านเรื่อง Entertainment นั้นจะดูหนังดูซีรีส์ก็ทำได้แบบสบายๆ ด้วยหน้าจอ IPS ขนาด Full HD 14 นิ้ว ที่มีความสว่าง 300 nit และ sRGB 100%ก็ได้สีสันที่สดใส สีตรงไม่มีเพี้ยน ส่วนเรื่องเล่นเกมนั้นนะครับ ก็เล่นเกมระดับกลางถึงสูงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ใครที่อยากได้โน้ตบุ๊กบางเบา พกพาง่าย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การทำงาน จะออกแบบตัดต่อเป็นครีเอเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เหมาะสมเลยแหละครับ Acer Notebook Swift X AMD Ryzen 5 ราคา 27,990 บาท Huawei MateBook 14 มาถึงโน้ตบุ๊กตัวที่ 4 ใน list นี้ คราวนี้ขอยกแบรนด์ใหญ่จากจีนที่ทำสินค้าอะไรๆออกมาก็ดีไปหมด อย่างหัวเว่ยที่ล่าสุดนะครับก็เริ่มมาบุกตลาดด้านโน้ตบุ๊กแล้ว ซึ่งตัว MateBook 14 ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาอีกรุ่นที่น่าซื้อไปใช้งาน ยิ่งใครที่เป็นหัวเว่ย Family ที่มีสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของหัวเว่ยก็จะทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้น ด้วยการโอนไฟล์ย้ายงาน backup ข้อมูลได้แบบง่ายๆ ด้วยหัวเว่ยแชร์นอกจากการทำงานร่วมกับหัวเว่ย Family แล้ว ด้านสเปคก็ดีเช่นเดียวกันครับ CPU เป็น AMD Ryzen 5 4600H RAM 8 GB DDR4 Hard Disk SSD 512 GB การ์ดจอ AMD Radeon Graphics ออกแบบกราฟิกหลาย layer ได้ และก็เล่นเกมออนไลน์ได้แบบสบายๆ ด้วยหน้าจอสไตล์ Full View ขนาด 14 นิ้ว เผยมุมมองที่กว้าง หน้าจอสามารถแสดงผลครอบคลุมพื้นที่สี sRGB 100% ทุกเฉดสีที่ปรากฏจึงมีสีสันที่สดใส มีค่าสีที่แม่นยำ มีระดับความสว่างมากถึง 300 nit เรียกได้ว่าเล่นเกมดูหนัง ภาพคมชัด Huawei MateBook 14 เหมาะกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กราคา 20,000 กลางๆ พกพาง่าย ครอบคลุมการทำงาน เล่นเกมได้ และยิ่งใครเป็นหัวเว่ย Family แล้วนั้นเนี่ย ต้องจัดโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปครอบครองให้ได้เลยนะครับ Huawei MateBook 14 AMD Ryzen 5 4600H ราคา 25,990 บาท MSI Modern 15 มาถึงโน้ตบุ๊กตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับแบรนด์ MSI แบรนด์โน้ตบุ๊กที่ใครหลาย ๆ คนคงจะคุ้นชินกับคำว่าเจ้าแห่งโน้ตบุ๊ก gaming แต่ขอบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย MSI ก็มีโน้ตบุ๊กบางเบา ที่เน้นการทำงานและพกพาในราคาเบา ๆ อยู่เหมือนกัน กับรุ่นนี้เลย MSI Modern 15 โน้ตบุ๊กที่มีการออกแบบได้ดี มีความเร็วและแรงพกพาง่าย ไม่ว่าเพื่อน ๆ จะมีไลฟ์สไตล์การทำงานหรือสายงานอาชีพแบบไหนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะทำให้การทำงานของเพื่อน ๆ นั้นง่ายขึ้นอย่างแน่นอน ด้วย CPU AMD Ryzen 5 5500U RAM 8 GB DDR4 Hard Disk SSD 512 GB การ์ดจอ AMD ก็เพียงพอต่อการทำงานได้เลย จะตัดต่อคลิปก็ง่ายๆ ออกแบบกราฟิกเบาๆ หรืองานเอกสารไฟล์หนักๆ ก็จัดมาเถอะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วนเรื่องการเล่นเกมนั้นก็สามารถเล่นเกมออนไลน์ทั่วไปได้เลย และใครที่เป็นสายดูหนังดูซีรีส์โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็มากับหน้าจอ IPS ความละเอียด Full HD ที่มีสีสันสวยงามสมราคา ส่วนเรื่องการพกพาก็พกพาไปชิลๆนอกบ้านได้เลยแหละครับ เพราะตัวเครื่องบางเฉียบเพียง 18.9 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ที่เบาด้วยวัสดุอลูมิเนียมเพียง 1.6 กิโลกรัม โดยรวมแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้น่าจะเหมาะกับผู้ที่อยากได้โน้ตบุ๊กทำงานเอกสาร งานกราฟิกที่ไม่ได้หนักจนเกินไป เน้นพกพาดีไซน์เก๋ๆ ในงบเบาๆ ก็ตอบโจทย์เลยทีเดียว MSI Modern 15 AMD Ryzen 5 5500U ราคา 21,990 บาท เป็นยังไงกันบ้างหรอครับ กับโน้ตบุ๊กขุมพลัง AMD Ryzen ที่กำลังจัดโปรโมชั่นลดราคาที่ทางเราเอามาแนะนำกัน น่าจะครอบคลุมความต้องการของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยแหละครับ จะเน้นแรง เน้นเล่นเกม เน้นพกพา ก็มีให้เลือกครบ และย้ำอีกทีนะครับ ราคาที่บอกไปในคลิปเนี่ย ยังสามารถใส่โค้ดลด on top ได้อีก 1,500 บาท พร้อมยังแถมหูฟัง gaming จาก Razer ไปให้ด้วย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปดู AMD Brand Fair ได้ที่ www.bnn.in.th บอกเลยว่ามีให้เลือกอีกเพียบ โปรโมชั่นนี้นะครับ ให้เพื่อนๆช็อปได้ยาวๆถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เลย รีบไปช็อปกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนายโดนัทต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ